สวัสดีหลังจากหายไป สามปี ตอนนี้กลับมา คงกลับมาแค่คลิปเดียวมั้ง อ่ะ ให้ดูรอบๆบ้านว่าต่างจากเดิมยังไงบ้าง ถ้าเคยเห็นนะนะ อ๋อจำได้ตรงนี้เคยมีจรวดมาตก ตรงนี้ก็มีพวกจดหมายอะไรที่คนมาส่ง เมื่อกี้เพิ่งเล่น วี อาร์ อยู่ เดี๋ยวเออไปโชว์ให้ดู นี่คือ วี อาร์ มันถือว่าเป็น วี อาร์ ที่ดีกว่าอันเก่านะ มีช่องสายโทรศัพท์ แล้วก็แบบ อื้อ ล็อก แบบนี้ ข้างล่างก็มีปุ่มนี้ พอกดปุ่มมันสามารถแบบว่า อาจจะเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่า หยุดคลิปก็ได้ ตรงนี้เป็น เอ่อ ที่ ปรับ แบบว่า นูนเยอะหรือว่าไม่นูนหรือว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ไม่ต้องมายุ่งหรอก อ่ะ มีหมอนซูโม่ ทุเรียนไก่ ก่อนหน้านี้เพิ่งไปติดโควิดมาเอง ก็เลยเอาไก่มาวางไว้ และนี่คือห้องนอน โอ้ยมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ชุบ นี่มาแล้ว เออ คงไม่เคยเห็นหรอกเพราะว่ามันคนละอย่าง เอ้ย ไม่เคยถ่ายมาก่อน โอ้ นี่ไง เห็นป่ะเนี่ย สวัสดี ฉันเป็นคนถ่าย นี่มีอะไร พวกหนังสือ เต็มไปหมด ตรงนี้ก็มีพวกเสื้อผ้า ตรงนี้เตียงนอน ตรงนี้กุ้ง ของพี่สาว บึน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  น่าจะเคยเห็นอยู่ป่ะพี่สาว จำไม่ได้ วันนี้เพิ่งขโมยมา มอส คือไม่ได้ขโมยหรอกไปขอเพื่อนมาจากที่โรงเรียน เออ อันนี้แคคตัสใกล้ตาย มันก็ใกล้ตายหมดแหละ เออ อันนี้ถุงที่แกะออกมาฟึบ จากกล่อง วี อาร์ อันนี้คือชั้นวางหนังสือที่ไม่เคยอ่านเลย อันนี้เก้าอี้ เก้าอี้แบบ เหมือนสวนสนุก กลิ้งไปมา อันนี้พวกหนังสือของคนอื่นที่ไม่ใช่ของฉัน เพราะฉะนั้นไม่สนใจ ให้ดูเฉยๆ อันนี้ของฉันขยะมากมาย จะเอาไปขาย เออ ก็หมดแล้วแหละ เดี๋ยวพอสก่อน คือมันหันกลับหาตัวเองไม่ได้แบบ แบบนี้เหรอ เห็น เห็นปะ เห็นมั้ง ลาก่อน